ได้ข่าวว่ามีกันเยอะในส่วนของเหรียญห้าบาทกาญจนาภิเษกนะครับสังเกตดีๆนะครับคลิปนี้จะรับซื้อในราคาเหรียญละ สามพัน บาทเป็นแบบไหนอย่างไรนั้นขอเชิญเพื่อนๆไปรับชมข้อมูลกันได้เลยครับ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นจะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญห้าบาทกาญจนาภิเษกนะครับหากใครพบเจอนั้นนะครับยินดีรับซื้อในราคาเหรียญละ สามพัน บาทณขณะนี้ณตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีอยู่ในมือนะครับเนื่องจากว่านะครับเพื่อนๆนั้นนะครับเคยนะครับทักทายเข้ามามีโพสต์ข้อความเข้ามาบอกมีคนละหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญบางท่านนั้นบอกมีจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับไม่ทราบว่านะครับเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆถึงไม่ส่งมาขายให้เราหรือราคานะฮะยังไม่โดนใจงั้นคลิปนี้ประกาศใหม่นะครับยินดีรับซื้อนะครับในราคาเหรียญละ สามพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะรบกวนนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับโปรดฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับให้ละเอียดที่สุดนะครับว่านะฮะเหรียญแบบไหนที่เราประกาศรับซื้อนั่นเองครับหากเพื่อนๆพบเจอก็สามารถติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ในคลิปนะครับเพื่อนๆครับเรามาดูข้อมูลของเหรียญห้าบาทกันก่อนนะครับเหรียญห้าบาทรุ่นนี้เรียกกันว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนั่นเองครับซึ่งด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าครับมีพระนามของพระองค์ท่านอยู่บริเวณขอบเหรียญนะครับเขียนคำว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะฮะสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรด้านล่างเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านั่นเองครับ ด้านหลังเป็นแบบไหนเหรียญรุ่นนี้ครับด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ตรงกลางเหรียญเนี้ยนะฮะเรียกว่านะครับตราสัญลักษณ์นะฮะฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีซึ่งจะมีข้อความบอกนะครับคือฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษกนะครับเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้ามีคำว่าประเทศไทยและล่างบอกราคาคือห้าบาทนั่นเองครับทุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับมีขบวนการผลิตนั้นไม่น้อยนะครับเพื่อนๆครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่านะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกลักษณะที่จะพูดถึงดังต่อไปนี้นั้นนะครับก็ยังพบเจอกันได้ง่ายนะครับเพื่อนๆครับคือนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนี่แหละนะครับที่หลายคนนะครับบางท่านนั้นก็นะฮะยังไม่เข้าใจนะครับว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนั้นเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะมีราคาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับหลายคนนะครับที่ไปเจอเหรียญที่เป็นนะครับ เรียกว่านะครับตัวหนังสือซ้อนนะฮะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังดูสวยงามแบบนี้นะครับเราก็ยินดีที่จะประเมินราคาให้นะครับแต่ไม่แพงนะฮะยืนยันว่าเกินหน้าเหรียญนะครับถ้าเกิดว่านะครับเป็นตัวหนังสือซ้อนนั้นก็มีเพื่อนๆส่งมาขายอยู่นะครับแต่ว่าก็มีเหรียญสองเหรียญนะฮะยังไม่คุ้มค่าส่งนะครับในส่วนของเหรียญที่เราจะพูดถึงครับเพื่อนๆครับฟังให้ดีนะครับ นะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมี นะฮะใครที่มีเยอะๆนะครับมีเยอะๆนะครับมีมากๆเลยนะครับบางคนนี่มีเป็นร้อยเหรียญนะฮะเนี่ยฮะ Siam Channel ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ให้ท่านจับเหรียญของท่านขึ้นมาตามที่ Siam Channel บอกนะครับ คือนะครับจับด้านหน้าเนี่ยนะฮะตรงขึ้นแบบนี้พระพักตร์ของพระองค์ท่านนั้นตรงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วนะครับเพื่อนๆครับจับเหรียญนะฮะเอานิ้วนะฮะจับแบบนี้ก็ได้นะครับแบบดูง่ายๆนะครับมีขอบเฟืองนะฮะแล้วหมุนถ้าเกิดว่าตรงขึ้นแบบนี้นั้นจะเป็นเหรียญปกตินะครับ ซึ่งนะครับเพื่อนๆนั้นส่งเหรียญลักษณะแบบนี้เข้ามาจำนวนมากครับ นะฮะแล้วบอกว่ามีนะครับแบบนี้นะหาง่ายนะครับเป็นทุกเหรียญเลยนะครับเนี่ยฮะเป็นทุกเหรียญเลยนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นทุกเหรียญครับเนี่ยฮะนะครับเป็นทุกเหรียญนะที่พระพักตร์ของพระองค์ท่านตรงขึ้นแล้วก็ ตราสัญลักษณ์นะตรงขึ้นนี่เป็นทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับแล้วเพื่อนๆก็เม้นมาบอกเราว่ามีจำนวนมากเลยนะครับซื้อจริงหรือเปล่านะครับนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆไว้เลยนะครับว่าเหรียญพระเศียรตรงกาญจนาภิเษกนั้นเป็นปกติครับแต่วันนี้นะฮะ Siam Channel จะประกาศรับซื้อเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่อยู่ในมือของเพื่อนๆถ้าเกิดว่านะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นลักษณะเหมือนเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญห้าบาทนะครับแบบนี้นะครับฟังให้เข้าใจนะครับฟังคำบรรยายด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับให้เป็นเหมือนเหรียญสิบบาทเหรียญสิบบาทก็ซื้อนะครับแต่จะให้ราคาแพงก็คือเหรียญห้าบาทครับ แล้วหมุนกลับอย่างนี้ฮะ ปรากฏว่านะครับด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยกลับกันซึ่งมันจะผิดปกติจากเหรียญนะครับกาญจนาภิเษกทั่วไปเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกทั่วไปนั้นถ้าหมุนแบบนี้ก็จะตรงขึ้นทิศทางเดียวกันเหมือนกับเหรียญห้าบาทนี่นะฮะนะครับแต่คลิปนี้นะฮะเราจะตามหาเหรียญห้าบาทกาญจนาภิเษกซึ่งเรียกกันในกลุ่มนักสะสมว่าพระเศียรกลับนั่นเองครับเนี่ยฮะแบบนี้นะครับขอให้กลับลงแบบนี้เหมือนเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนี้นะครับในขณะนี้นะครับหากเป็นสภาพสวยๆ ยู เอ็น ซี นะครับในส่วนของเหรียญกาญจนาภิเษกซึ่งเป็นพระเศียรกลับเหมือนเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนี้นะครับเรารับซื้อในขณะนี้เหรียญละ สามพัน บาทครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพบเจอเหรียญที่เราพูดคุยกันนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี นี้ครับนี่คือสอง ไอ ดี นะฮะช่องทางติดต่อของเรานะครับเพื่อนๆอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะติดต่อเราไม่ได้นะครับแอดเป็นสิ่งที่จำเป็นใส่แอดและตามด้วยนะครับ อ่า ไอ ดี นะครับนั่นคือช่องทางติดต่อ Siam Channel นั่นเองครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรา ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดในคลิปใหม่ๆและการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทีมงาน Siam Channel นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ